อยากมีใบหน้าที่ฉ่ำวาวเหมือนสาวเกาหลีค่ะ รู้มาว่าที่นี่นะคะ มีนวัตกรรมใหม่จากเกาหลีค่ะ
ทำไมเราต้องไปทำถึงเกาหลี ทำเมืองไทยก็ได้ ได้ผลลัพธ์ดีเหมือนกันและตัวยาเดียวกัน
อยากผิวแบบเหมือนกระจกอะค่ะแบบว่าผิวแบบวาว
อ่า
รูขุมขนเล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เมโสของเรานะคะ ตัวนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็น Exclusive Premium มาก ๆ เลย คือทำแล้วรู้สึกได้ในอาทิตย์แรกเลยว่าผิวมีการดีขึ้นแน่นอน ทาง The Wish Clinic นะคะ มีอยู่ สอง สูตรนะคะ สูตรแรกนะคะเป็น REJURAN เพียว ๆ เลย ตัวที่น้องแบมจะฉีดนะคะ ก็จะเป็นตัวสูตรที่ สอง นะคะ เป็นสูตร Exclusive นะคะ ของตัวเมโสผิวกระจกตัวนี้ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ผิววาว ผิวกระจก ผิวฉ่ำน้ำ แล้วก็ผิวใส ฟื้นฟูผิวที่แห้งกร้าน ริ้วรอยเล็กๆ แต่งหน้าจะรู้สึกได้ว่าเครื่องสำอางติดแน่นมากขึ้น การสร้างคอลลาเจนผิวด้านบน ช่วยในเรื่องของอุ้มน้ำของผิว แล้วก็ทำให้ผิวเด็กลง คือหลังทำมานะคะ ก็อาจจะมีเป็นตุ่มๆ เล็กๆ แบบนี้นะคะ ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงก็หายไปนะคะ จะสังเกตได้เลยว่าผิวดีขึ้นนะคะ ประมาณ สามถึงห้า วันถึง เจ็ด วันในบางเคสว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงของผิวเราแบบรู้สึกแบบว่าผิวมันวาวฉ่ำน้ำมากขึ้น เรียกได้ว่าผิวมันมีความละเอียดมากขึ้น รูขุมขนดีขึ้น